สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเมนูหมูปลาร้าสูตรทำกินเองรสชาติเข้มข้นมากๆ จะกินกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยก็อร่อยสุดๆ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมส่วนของหมูเนื้อแดงค่ะ เราจะใช้เป็นส่วนไหนก็ได้นะคะ ของหมูค่ะ จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นขนาดตามต้องการได้เลยค่ะ ส่วนเนื้อหมูที่เราใช้วันนี้นะคะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ มาเริ่มหมักหมูกันเลยค่ะ ผงปรุงรสหมูครึ่งช้อนชาค่ะ ผงชูรสเล็กน้อยใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาค่ะ เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่นประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหรือว่าตามชอบค่ะ วันนี้จะใช้เป็นปลาร้าขวดสำเร็จรูปนะคะ เพราะว่ามีความเข้มข้นมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราจะพักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ อย่างต่ำค่ะ พอครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะเติมพริกป่นลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ เพิ่มความเผ็ดร้อนนะคะ ตามด้วยแป้งทอดกรอบนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกรอบนะคะ แล้วนำไปทอดได้เลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ จากนั้นนำหมูลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดให้สุกเหลืองดีเลยค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ตักขึ้นพักไว้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูหมูปลาร้าลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ